นี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับแปลงข้าวไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับตอนนี้ก็เริ่มเหลืองเริ่มแก่แล้วครับพี่น้องครับนี่ ถึงเวลาที่เราทำการเป่งน้ำแล้วครับพี่น้องครับนี่ เป่งน้ำออกเนาะเดี๋ยวตอนเกี่ยวมันสิลมครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับยังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะยี่สิบสองไร่นะครับของการเพาะปลูกในพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่นะครับกับข้าวทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับกับผ้าพี่ผ้าน้องมาซองเบิงไฮเบิงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้ ไก่ทองคำแปดศูนย์ครับพี่น้องครับนี่เริ่มเหลืองแล้วครับผมนี่ ก็คงสิถึงเวลานะครับผมนี่ในการที่เฮาสิทำการเป่งน้ำออกเนาะ ขันบ้องสั้นนี่ครับตอนเฮาเกี่ยวเขานี่ เอ่อรถเกี่ยวนี่สิลมนะครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่สำหรับข้าวอีกหนึ่งแปลง อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่อยู่ในบริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามเนาะ ที่ตอนนี้พี่น้องนะครับก็สิเห็นนะครับตอนนี้ก็เหลืองๆแล้วเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าไก่ทองคำแปดศูนย์ครับผมนี่ เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับที่มีอายุสั้นที่สุดนะครับตอนนี้เนาะมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับแปดสิบมื้อเนาะแต่ว่าสำหรับปีนี้ก็ อากาศหนาวนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับบ่หยุดหย่อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้อายุการเก็บเกี่ยวนะครับยืดออกไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับตอนนี้เขากระทอก ก็ออกห่วงนะครับเต็มพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่ประมาณ อยู่นี่ประมาณ สองไร่กว่าๆครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืองอยู่ในพื้นที่กับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับดังนั้นมื้อนี้ก็เลยถึงเวลา ในการสิเป่งน้ำครับพี่น้องครับนี่เป่งน้ำออกเนาะ นี่ครับผมนี่เป่งน้ำออกนะครับ โดยสาเหตุนะครับของการเป่งน้ำออกก็คือว่า อ่าสิใกล้ถึงเวลาสิเกี่ยวแล้วนะครับแล้วก็ตอนเกี่ยวนี่เนื่องจากว่าเป็นดินหน้าถ้ำครับเป็นดินเหนียวเนาะมันอาจสิล่มได้นะครับดังนั้นก็เลยถึงเวลา ในการที่เฮาสิได้ทำการเป่งน้ำออกนะครับผมนี่โดยลักษณะของการเป่งน้ำก็คือว่า เฮาสิ เป่งหรือว่าไขน้ำออกนะครับบริเวณด้านมุมด้านนี้เนาะหลังจากนั้นเฮาก็สิลงสู่ห้องเหมียง นะครับ นี่ครับก็คือจังผมที่ว่าจะให้พี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับ เป็นคลองน้ำนะครับเป็นร่องน้ำนะครับหรือภาษาอีสานบ้านผมนี่เอื้นว่าห้องเหมียงครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับ แต่ว่าห้องเหมียงนะครับเฮากับตันน้ำไว้ครับสำหรับข้าวสายพันธุ์อื่นๆนะครับนี่ กับว่าท่านได้แก่เพราะบันไดเนาะนี่อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ป่าที่โถ บางนี่ครับ กำลังงามเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับอยู่ข้างด้านนี้นะครับผมซิโต้เบอร์เก้าครับ เบิ่งนะครับ อันนี้กับป่าที่โถเบิ่งห่วงนะครับเบิ่งต้นนะครับเดี๋ยวจังมารีวิวนะครับให้พี่น้องปองปายได้เบิ่งกันเนาะ และนอกจากนั้นนะครับทางนี้นะครับก็เหมือนกันครับผมนี่ สำหรับดกเจ้าพญาครับกขเก้าห้าเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับเราก็เลยมาโฟกัสนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมนี่ สำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์ของเรานะครับผมนี่เนาะ หลายคนนะครับก็อยากสิเบิ้งเม็ดนะครับว่าเมล็ดเป็นอย่างไรเนี่ยว่าสันว่า สำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์ของเรานะครับ สิมีลักษณะห่วงเป็นอย่างไรมีลักษณะเมล็ดเป็นอย่างไรว่าสันว่า หลายคนก็อยากเห็นนะครับ เอายกตัวอย่างนะครับให้พี่น้องป้องปายได้เบิ้งกันนี่ครับผมนี่ โอ้ยนี่ครับนี่สำหรับก่อนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์ของเราครับผมนี่อันนี้กอเดียวนะครับนี่บอกกี่ห่วงครับ สามสี่ห่วงนะครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดที่โท ดกขักปันยั่งครับมีละแงจับทีครับผมนี่ นี่เป็นอย่างสีทั้งเบิดเลยทีเดียวนะครับ นี่คือลักษณะรวง ลักษณะเมล็ดนะครับผมของไก่ทองคำแปดศูนย์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ